สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพวกผมอีกแล้วนะครับ ผมกับรายการตามหาความหลอนตอนตี 3ทุกค่ำคืน เที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3เราเริ่มกันนะครับจากเที่ยงคืน ตอนนี้ก็เวลาก็อยู่ที่4 ทุ่มกว่าจะ5 ทุ่มอยู่แล้ว
ครับผม
สถานที่ตรงนี้เฮี้ยนแม้แต่ตอนนี้ก็ยังได้ยินไหมครับเสียงเนี่ยเสียงจริงเลยนะครับ ผมก็คือเสียงหมาเห่าหมาหอนอยู่เนี่ยแล้วสถานที่แห่งนี้มีอยู่2ศพ2ท่านก็คือเป็นปู่กับอาวของหลาน อันนี้ก็คือหลานชายของผมครับ อันนี้ก็คือเป็นน้าในบริเวณแห่งนี้เฮี้ยน แล้วก็มีตายแบบพูดง่ายๆว่าโดนแทงเรียกว่าตายโหงใช่ไหมเป็นอาว
ใช่ครับ ครับ
ใช่ อันนี้คนอีกชีวิตหนึ่งก็คือปู่เพิ่งเสียชีวิตไป
ใช่ครับ
ยัง พูดง่ายว่ายังไม่ได้ บรรจุศพเรียกว่ายังไม่ได้เผานะครับ
ใช่ครับ ยังไม่รู้ว่าตัวเองว่าตายหรือไม่ตายแต่ว่าก็มีหมา
อืม อืม
ที่เขาเลี้ยงไว้ว่าหมาหอน เวลาเขาตาย
อืม
เมื่อวานนี้ เมื่อวานก่อนประมาณตอนบ่าย
อืม
แล้วก็ตอนกลางคืนครับผม ก็มีเห่ามีหอนก็เหมือนมันจะคิดถึง
อืม
เจ้าของมันหรือว่ามันจะเห็นเจ้าของมันอันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าเขาว่า
ก็เหมือนกับ
เห็น
จะมีหมาที่แกเลี้ยงอยู่แต่แถวบริเวณแห่งนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยว ในค่ำคืนนี้ พวกเราก็จะเดินหาอยู่ตรงนี้กับหลานแล้วก็จะเดินหากับทีมงานวันนี้มากัน4ท่านครับผมมีมือไฟแล้วก็มือโปรจับกล้องแล้วก็ หลานก็คือก๊อฟ
ครับผม
บอส
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ผมมังกรเอราวัณวันนี้มาที่จังหวัดชัยภูมิครับผมบ้านโนนสะอาด
ครับผม
อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้เรามาลุยกันในสถานที่แห่งนี้เปรียวๆสดๆกันเลยนะครับผมตรงจุดนี้แล้วค่ำคืนนี้จะเจอกันไหม ตามพวกผมในค่ำคืนนี้กันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ออกลุยกันแล้วครับ หลานตามเลยครับช่องทางตรงนี้ครับ เป็นถนนที่วังเวงและตรงนี้ห่างจากหมู่บ้านออกมาก็ หลายหลายกิโลเลยครับผม30 กว่ากิโลนะครับออกจากหมู่บ้านมา แล้วตรงนี้ ที่เขาพูดกันนะครับมีทั้งผีกระสือนะครับบางท่านเขาก็บอกว่ามีผีกระสือออก เนี่ยมาจากแถวต้นไม้ นะครับ วันนี้เราก็มาลุยกันเลยมาเห็นกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็5 ทุ่มกว่าแล้วครับตอนนี้ เราก็ออกหากันเลย ก็ขอให้แฟนรายการท่านผู้ชมครับ แฟนรายการของตามหาความหลอนตอนตี 3มาหากัน มาดูกันครับว่าค่ำคืนนี้เราจะเจอไหม
ขอให้ได้เห็นนะครับวันนี้
เมื่อก่อนแถวนี้บ่บอด แถวนี้บ่เคยมีประวัติ
ครับ ก็คือว่ามีผีกระสือน้ำเด็กน้อย มีผีกระสือไล่เด็กน้อย ก็คือว่าก็บ่แม่นเด็กน้อยกับคนขี่รถผ่าน มีผีกระสือ <coughs> ผีกระสือ ที่ว่าคอยแบบหลอกหลอนคนอ่ะ
อันนี้เราเดินตามหากันเลยนะครับเนี่ย ตามหาความหลอนกัน
นะ
ไกลมากครับผมเพราะว่าตรงนี้
นี่ก็คือแบบ นี่ก็คือศาล
อุ๊ย เห็นไหมครับ ตรงนี้ยังมีศาลพระภูมิ ครับ
ไปดูบ่ผมใส่ขาสั้นนี้ เกือบแล้ว
ลงหลุมเลย
จะมีศาลพระภูมิตรงนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า สาธุ พวกกระผมไม่ได้มาลองดีไม่ได้มาลองของหรือไม่ได้มาลอง สิ่งที่คิดไม่ดีไม่งามประการใดทั้งสิ้นนะครับพวกผม รายการตามหาความหลอน ก็ต้องมาหาความจริงก็คือ มีเราก็ต้องเจอกันในค่ำคืนนี้ถ้าหากไม่มีเราก็ค่อยหากันวันหลังนะครับ ลูกหลาน ไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มาลองดีไม่ได้มาลองของนะประการใดนะครับ
อันนี้ก็ ไม่ใช่ศาลพระภูมินะครับมันเป็นศาลที่ว่า ปู่ย่าตายายเขานับถือกัน ก็คือว่าเป็นของว่าผีไร่ผีนา ทำขึ้นมาแบบ ทำขึ้นแบบ ให้เป็นที่ แบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็น เรียกว่าอย่างวะ
ให้เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเหมือนเด้อ
ให้แบบเป็นรักษาปกปักลูกหลาน ที่อยู่ไร่อยู่นา
เมืองไทยเมืองนาเมืองเขาเมืองน้ำเมืองปูเมืองปลา
ตาไม่ต้องดูหรอกครับออกน้ำเต้า
ก็ต่อเทียบเอง
มีอะไรตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนั้นบอส เหมือนมีคนเดินเมื่อกี้เป็นเงาอะไรไม่รู้ เมื่อกี้ลุงก็ใครเห็นคนยางอ่ะ
พ่อเฒ่า
กำลังมาเป็นตัวบักห่าง
ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนจะมีคน เดินนะครับแต่ว่า ก็คือว่า ยังมองไม่เห็นนะครับ
มองไม่เห็น
ตามหากันเลยครับ เพราะว่าเราตามหาความหลอนตอนตี 3อยู่แล้ว
มันโกง
ดึกสงัดเลย ท้องฟ้า เดือนดาวเต็มท้องฟ้า ระวังน้ำ ระวังน้ำ
เฮ้ยไหนหลวกลายอยู่ว่ะ
อันนี้ก็คือบ่อของคนที่เสียชีวิตไป เขาจะหวงมากเลยครับหวงปลาหวงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ หวงมาก
ใครจะมาจอดแจะของเขาไม่ได้นะครับ
มาก
ก็เมื่อกี้อย่างที่เห็นแวบๆเขาอาจจะคิดว่าเป็นใครจะมาขโมยอะไรของเขาอะไรประมาณนี้ ก็อาจเป็นไปได้นะครับ อันนี้เป็นบ่อที่แกขุดไว้
เป็นบ่อที่ขุดไว้เพื่อ
เลี้ยงปูเลี้ยงปลา
รอลูกหลานเพื่อเลี้ยงพวกปลาพวกอาหาร
มีปลา ปลา
โอ้โห คนคือเกาะซ้ายว่ะ
ผมว่าไปยืน <coughs> ใต้หมองสะพานขาวนะที่เด็ดเลยแล้วเขายืนเว้า นั่นหรอ โคตรร้อนผมยังเสียวเหมือนกัน หม่องเดียวนะที่บ้านเขาผมบ่กล้าไปหากินนะ
ใช่เหรอ
ครับผมแถวนี้ก็คือว่า
มาอีกจุดหนึ่ง จุดนี้จุดสำคัญเลยตรงนี้
ใช่ครับ
ที่เขาบอกว่า มีอะไรนะมีผี
มี คนไทยเรียกว่า
เป็น
เป็นเหมือนติดท่อที่เขาดักปลาครับเป็นเหมือนติดท่อที่เขาดักปลา มีคนเสียชีวิตจุดนี้จริงๆมีคนเสียชีวิตจุดนี้ ก็คือว่าเป็นท่อน้ำขาดจาก
ท่อน้ำส่งอะไรประมาณนี้ตอนที่น้ำเยอะๆแล้วท่อนี้เขาจะทำเป็นตะข่ายดัก
ใช่ครับ
มันก็ดักปลาอะไรประมาณนี้ป่ะ
ใช่ครับเหมือนเขามาหา อาหารมาหาของกินแต่ว่าเป็นคนแก่ เขาเสียชีวิตนี้มาประมาณ1 เดือน
ตรงนี้
ใช่ครับ ก็คือว่าเรามาวันเนี้ยเราอยากเห็นแก แต่ไม่รู้ว่าแกจะมาเห็นไหมก็คือว่า เรามาเราอยากพิสูจน์แต่ว่าประวัติมีแน่นอนคือว่ามีคนเจอมีเด็กเจอครับผม
ประวัติมีแน่นอน เจอ เห็นไหมครับใช่ บอกแล้วว่าคืนนี้ตอนนี้ประมาณตอนนี้ก็คือ6 ทุ่มกว่าแล้วไม่ประมาณแล้ว 6 ทุ่มครึ่งแล้วตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ 6 ทุ่มกว่า
ออกลุยกันแล้ว วันนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าผีเขาเรียกว่าผีในน้ำเนี่ยมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเขาเรียกว่าผีพายพวกผีพายพวกอะไรเงี้ยดังนั้นพวกผมทีมงานเนี่ยพาเจาะหาแถวๆเนี้ยงั้นก็ไปเลยไปเลยแถวๆเนี้ย ดูที่จะโผล่ขึ้นมาจากน้ำให้เรา สถานที่น่ากลัวครับผมดูดิครับ เสียงระงมสมเซลกัน
กูรู้ว่ากูเห็นมือคน
ทั้งหลายมองว่า
อันนี้เป็นหนองน้ำนะครับผมเป็นหนองน้ำที่เขาบอกว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ตรงเนี้ยเป็นคนแก่ครับผมอายุก็60กว่า มาหากินนะครับมาหาดักปลาดักอะไรนี้ก็คลองอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับจะเป็นคลองลึกเลยตรงเนี้ยคลองลึกมากครับ
อันนี้มันน้ำมันพัดเข้าทางนี้เหรอแบบ
แม่นน้ำพัดจากทุ่งนามานี่เรามองว่าตายนี่
ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ป่ะบอสอ๋อนี่เหรอท่อนี้
ครับ
ท่อนี้ใช่ไหม
ใช่ครับข้างหน้าที่ว่าเป็นน้ำซัด
นี่
มีจอมปลวกวะ
ทางผ่าน
ท่อนี้
จอมปลวกครับ
ใช่ครับ ก็คือเขา เสียชีวิต ตรงนี้เลย
หุย
นี่แหละมองพ่อผม
คือท่อตรงนี้นะครับผมแล้วเห็นแกเสียชีวิตอยู่ตรงไหน
ปากก็
น่าจะจริงครับน่าจะจริงครับแต่ดูที่ปรากฏไหมครับจะปรากฏตัวไหม
ใช่
ตายละตายละ
นี่แหละปากซอยนะมองแล้ว
เจอศพแกอยู่ตรงนี้
มันบ่
ตอนนั้น
อันนี้คือว่า
น้ำลึกใหญ่
แม่นปากซอยพี่
อันนี้เพิ่นใส่อันนี้ไว้ทางหน้าบ่
แม่น
แล้วเน่าอยู่เห็นบ่
บ่เน่าหรอกแต่ว่าคนมันซีดเบิด
ตรงนี้นะครับที่แก ตรงนี้จะเป็นตอนที่ฤดู น้ำหลากเรียกว่าน้ำมันเยอะมากตรงเนี้ย น้ำจะแรงมาก
คู่ขาดเลยตัวนี้ไอ้
ขาดบ่ครับ
แต่ท่อนี้ยังอยู่ตามเดิมอยู่เลยเนาะ
ครับ
แต่ก็มีคนเจอครับผมมีคนเจอมีคนเห็นอยู่เรื่อย
หน่อยเห็น
ๆเห็นบอกว่ามีการโบกมือโบกไม้โบกมืออะไรประมาณนี้ป่ะ
ใช่ครับ
บอสประมาณ
ก็คือว่าแบบมีเด็กมาเห็นมาหากินตอนกลางคืนชีวิตชาวบ้านเรา ก็คือมีคนเห็น ว่า แกเหมือนจะเรียกมาหา เหมือนว่าจะมีทักทายอะไรประมาณนี้ครับก็คือว่าอยู่นี่แหละหน้าท่อนี่แหละ หน้าท่อที่ผมส่องไฟไปเนี่ย แกตายประมาณได้เดือนกว่าแกเสียประมาณเดือนกว่า แต่ตอนนี้ก็ไม่มี
เราไม่ได้มาลองดีนะครับลุง ไม่ได้มาลองของหรือไม่ได้มาลองประการใดนะครับ แต่ถ้าเกิดมีนะตรงจุดนี้ ดังคำเขาพูดดังคำที่เขาเล่าลือกัน ลุงก็มาปรากฏตัวให้เห็นนะครับให้กับทางรายการนี้เห็นได้ดูได้ชมกันหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นคลองนะครับผมเป็นคลองส่งน้ำตรงนี้ปลาเยอะ
ใช่ครับ
แล้วช่วงฤดูน้ำหลากเนี่ยปลาจะเยอะมากแถวนี้นะครับ
บ่มี เขาเชือก
แล้วก็ตรงสะพานขาวอีกที่หนึ่ง ตรงสะพานขาวตรงนั้นก็ประวัติก็ยังมีคนตายอยู่มาก่อนใช่ไหมหาปลาเหมือนกันใช่ปะ
เรื่องลือ
ไป
เรื่องลือในหมู่บ้านเลย ครับคุณครู
ใช่ปะครับตอนนี้เราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับผมตรงนี้คือสะพานขาวที่เราจะมุ่งหน้าไป บ้านภูเขาทอง
ภูเขาทองครับผม
ครับตรงนี้เฮียนอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับผมเมื่อกี้เดินไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็อยู่ในแวกเดียวกันนะครับผมแล้วตรงนี้ก็เฮียนอีกที่หนึ่ง ป่าไผ่ปกคลุมถนนดูน่ากลัวครับ เห็นไหมครับ
ก็คือว่าสมัยแต่ก่อนครับมีคนมา ไม่ใช่มีคนมามีคนประสบอุบัติเหตุชนต้นตาลตาย ต้นตาลก็อยู่ข้างขวามือเรานะครับ ก็คือว่า มันจะหลอน หลอนมากๆเลยก็คือว่าเนี่ยมัน หรือเรื่องใน บ้านโคกสะอาด
ตอนนี้ ผมยังขนลุกอยู่ไม่หายเลยครับเนี่ย
เยอะครับแล้วก็มีศพมาติดใต้สะพานที่เรายืนอยู่ แต่วันนี้ก็ไม่รู้จะเจอไม่เจอแต่ว่าวันนี้เราก็ไม่ได้มาท้า เรามา เราอยากเห็น ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเป็นตำนานครับตรงนี้เป็นตำนานเลย ถ้าคนสมัยก่อนที่เขาผ่านมาเนี่ยเขาก็จะบีบแต่
ปิ๊ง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 
ใช่ครับปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
ส่งสัญญาณให้รู้
ว่า ว่า
ว่าเราสัญจรผ่านให้เดินทางปลอดภัยอะไรประมาณนี้
ผ่านมา ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
งั้นเรามาดูกันเลยครับ อุ้ย มาเราก็ขนลุกเลยครับ
หอยเอียงต่ำนะ
รอยสะพานหักก็มี ตรงนี้นะครับ
ยามไปเบื้องต้นตาลที่ว่า ตอนตาย
อืม ไกลกอไผ่นำบ่
นี่
ตรงนี้เป็นป่าไผ่ครับ ตรงนู้นก็เป็นต้นไม้ใหญ่ครับ แน่นอนอยู่แล้วครับหลอนแน่นอนนะครับต้นไม้ใหญ่ ขนลุกเลยนะครับเนี่ย
นี่ล่ะที่เขามายิงกันปลาค่อตาแดงยิงอะไรก็บ่ตายคอใหญ่นะ
ลุงตีนี่ ก็คือมีตำนานอีกว่า มีคนมายิงปลานะครับแต่ว่าเหมือน จะเห็นปลา ช่อน ตาสีแดงแต่ว่ายิงประมาณ3 รอบ ก็ไม่ตายนะครับก็ มันจะเป็นความหลอนอีกแบบหนึ่งก็คือว่าแบบเหมือนมันจะมีเหมือนเจ้าที่ที่ว่าควบคุมตรงนี้ที่ว่าเขาคอยปกครองตรงนี้ หรือว่าจะเป็นผีก็ไม่รู้นะครับ มันตาแดงๆนะ เขียดบ่ ตาดีเลย ครับ
ดูแล้วน่ากลัวครับตรงนี้ประวัติก็เยอะด้วย
หลายเลยลุง
ต้นไม้ใหญ่เงี้ย
หลายเลย
หลอนแน่ ตอนนี้ก็ตี 2กว่าแล้วครับ
มาพอเดียวเลยนะ
มีตุ้งตุงตุ้งตาลด้วย
นี่คือย่างไปเบิ้ง ต้นตาล ดูต้นตาลคนที่ว่า ขี่รถชนตายโหงนะครับอยู่ตรงนี้ หลายปีแล้วแต่ว่าก็ยังเฮี้ยนอยู่เหมือนเดิมมีคนเห็น มีคนเห็นมีคน เจอตลอด นะครับ
คือต้นตาลตัวนี้
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้ผ่านแล้วขนหัวลุกทุกทีครับผมแต่ในย่านเนี้ยขนหัวลุกมากเลย
ของจริง แล้วก็มีคนมาติด ตะข่ายตายตรงนี้นะคนหนึ่งอ่ะใครวะ เนี่ย มึงเนี่ยเนี่ย มึงเนี่ยผู้ใหญ่อย่างวะ
มีความรู้สึกว่าเสียงอะไรนะเนี่ย ใช่แน่ๆเลยวะ
เสียงอะไรครับ มีคนมาติดเนี่ยมึงเนี่ยมันนี่ก็ตายคนหนึงแบ่ง มันบ่ บ้านเฮาอ่ะ เนี่ย
โอ้มือเย็นเลยว่ะ
โอ้ย น่ากลัวครับ สุดๆเลยวันนี้
นี่ต้นนั้น
คนหัวลุกคือกันวะ
มองนี่ที่เมื่อก่อนว่า
สุดๆเลยนะครับวันนี้
ยิงหนูแล้วพ่อคนนั่งอยู่ผักกระเดา
หากันทุกจุดจริงๆ
ไหนนั่งข้างนี้วะ
นั่งแบบนี้แหละเพราะว่าบ้านของจานมาเห็นนะ
คนหัวไอ้ลุก
ผมก็คือกัน
ตอนนี้ลูกมาโตแล้วเนี่ย
ยังดี
มาเด้อออกมาก็ออกมาให้มันเห็นซะ มันจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะ
ตรงนี้จะเป็นวิญญาณเด็ก จะมาวิ่งเพ่นพ่านแถวนี้หรือเปล่าหรือวิ่งไล่รถวิ่งไล่อะไรอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับจะเป็นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ตอนนี้
ตรงตาล
เฮ้ย
อือหือ แสบตา
นี่ก็คือ ต้นตาล
ต้นตาลต้นนี้ครับ
ใช่ครับที่ว่ามีคนตายโหงครับ มีคนมาตายโหงแต่ว่าอาถรรพ์ยังอยู่ หลายปีได้ตัวนี้เนาะ
แม่น คือมาเห็นรถ
เนี่ย นี่แหละคือตำนาน
ครับตอนนี้ก็ ถึงจุดที่สำคัญแล้วนะครับผมก็คือตอนนี้ก็เป็นท้ายรายการแล้วก็คือตรง3จุด4จุดที่เราหากันวันนี้นะครับซึ่งผมมากับ น้องบอสครับผมเป็นหลานแล้วก็ตากล้องมือกล้องที่ชัวร์มากแล้วก็มือไฟนะครับเรามากัน4ท่านนะครับวันนี้ลุยหากันจริงๆนะครับผมตอนนี้เวลาก็ตี 3แล้วนะครับ ก็ถึงยามวิกาลมากๆเลยเดี๋ยวจะดึกไปกว่านี้แล้วก็ วันนี้ก็ประวัติย่อๆจากน้องบอสซึ่งเขาก็จะเล่าเป็นระยะระยะให้ฟังนะครับผมตามนี้นะครับอันนี้ก็คือน้องบอสที่จะทำรายการกับพวกผมในต่อไปในครั้งนี้นะครับน้องบอสมีอะไรบอกกล่าวกับท่านผู้ชมไหม
ก็ วันนี้พามาชมที่เปลี่ยวๆที่ว่ามีตำนานนะครับ มีตำนาน เขาก็เรื่องลือมาก็บอกผมอยู่ นี่แต่เด็ก แต่ผมไม่เคยเห็นแต่ว่ามีแต่เรื่องประวัติครับผมประวัติเล่ามีคนเห็นมีคนเจอจริง
ประวัติเรา
ในประมาณเดือนหนึ่งนี่ก็มีคนเจอนะครับ แต่ว่า ผมไม่เคยเจอแต่ว่าผมพามาดูก็คือว่าเราอยากมาเห็นอยากพิสูจน์ครับผม
พิสูจน์ ใช่เรามาพิสูจน์กัน นะครับแต่วันนี้ก็ยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาเป็นอีกระลอกระลอกครับหาจนให้เจอหาจนให้เห็นกันนะครับแต่วันนี้เวลาเราหมดลงแค่นี้ก่อนนะครับผมน้องบอสแล้วก็ตัวกับผมทีมงานนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ